ดวงโชคลาภของคุณในช่วงนี้กำลังขยับ พลังงานฟ้าดินเริ่มเปิดเส้นทางให้แต่ละราศีได้เติมเต็มความมั่งคั่ง วันนี้เราจะมาดูว่า สิบสอง ราศีมีแนวทางเสี่ยงโชคและโอกาสปังช่วงไหนบ้าง ตั้งใจฟังแบบรับพลังดีๆไว้เลยนะคะ ราศีเมษ โชคมาจากการเดินทางสั้นๆ พลังโชคลาภของราศีเมษเปิดจากการขยับตัว ถ้าได้เดินทางใกล้ๆ เปลี่ยนบรรยากาศ จะมีโอกาสเจอเลขหรือเจอสิ่งที่เป็นลางดี ผู้ใหญ่เพศชายให้โชค เลขเด่นคือ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ช่วงปังคือ วันอาทิตย์ถึงอังคาร ราศีพฤษภ โชคจากของเก่าของศักดิ์สิทธิ์ พฤษภช่วงนี้ดวงโดดเด่นเรื่องของขลัง มรดก หรือสิ่งของเก็บนาน ถ้าบ้านมีเครื่องรางเก่า หรือรูปปู่ย่าตายาย พลังโชคจะมาถึง เลขเด่นคือ ห้า หก สอง ช่วงปังคือ วันศุกร์ถึงวันเสาร์ ราศีเมถุน โชคมาจากคำพูดและการสื่อสาร เมถุนเด่นเรื่องโชคแบบฟลุกนึกไม่ถึง มาจากคำพูด การคุย การทักของใครบางคน หรือเลขที่ได้จากบทสนทนา เลขเด่นคือ สาม ห้า แปด ช่วงปังคือ วันพุธกลางวันถึงวันอาทิตย์ ราศีกรกฎ โชคอยู่ในบ้านของคุณเอง พลังโชคของกรกฎโยงกับที่อยู่อาศัย เลขบ้าน เลขห้อง หรือของที่ใช้ประจำ ยิ่งเก็บกวาดบ้านให้โล่ง พลังโชคยิ่งไหลเข้า เลขเด่นคือ สี่ เจ็ด ศูนย์ ช่วงปังคือ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ราศีสิงห์ โชคมาจากการเจอคนใหม่ สิงห์มีเกณฑ์เจอคนถูกชะตา แล้วทำให้โชคลาภเปิด อาจเป็นเพื่อนใหม่ ลูกค้าใหม่ หรือคนผ่านทาง เลขเด่นคือ หนึ่ง แปด เก้า ช่วงปังคือ วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี ราศีกัน โชคแบบค่อยๆมาแต่ชัวร์ การเด่นเรื่องโชคจากงานที่ทำหรือสิ่งที่ลงแรง โชคลาภไม่พุ่งแรงแต่ได้เรื่อยๆ ให้สังเกตเลขจากเอกสารหรือข้อมูล เลขเด่นคือ สอง เจ็ด ห้า ช่วงปังคือ วันจันทร์ถึงพุธกลางคืน ราศีตุล โชคจากความสวยงามและความรัก ตุลเด่นมากเรื่องโชคเกี่ยวกับสิ่งสวยงาม ของประดับ เสื้อผ้าหรือคนรักคู่ครอง เลขเด่นคือ หก เก้า สาม ช่วงปังคือ วันพุธถึงวันศุกร์ ราศีพิจิก โชคจากลางสังหรณ์แม่นยำมาก พิจิกช่วงนี้ลางแรงมาก คิดเลขไหนครั้งแรกให้เชื่อเลขนั้น ดวงเสี่ยงโชคเปิดเฉียบแบบฟ้าผ่า เลขเด่นคือ ศูนย์ แปด สี่ ช่วงปังคือ วันเสาร์ถึงวันจันทร์ ราศีธนู โชคจากการเดินทางไกลและต่างจังหวัด ธนูมีเกณฑ์ได้โชคตอนอยู่นอกบ้าน ต่างจังหวัด หรือสถานที่ไม่คุ้นเคย เลขเด่นคือ เจ็ด หนึ่ง ห้า ช่วงปังคือ วันพุธกลางวันถึงอาทิตย์ ราศีมังกร โชคจากผู้ใหญ่และเรื่องงาน มังกรเด่นเรื่องโชคที่มาจากผู้ใหญ่ หัวหน้า ลูกค้าเก่า หรือคำแนะนำที่ฟังดูธรรมดา แต่มีพลังนำโชค เลขเด่นคือ แปด สี่ สอง ช่วงปังคือ วันพฤหัสบดีถึงวันเสาร์ ราศีกุม โชคจากเทคโนโลยีและโลกออนไลน์ กุมเด่นมากเรื่องเลขที่ได้จากมือถือ โซเชียล หรืออะไรที่เป็นตัวเลขแบบดิจิตอล เลขเด่นคือ ศูนย์ สาม เจ็ด ช่วงปังคือ วันอังคารถึงวันศุกร์ ราศีมีน โชคมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ มีนช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางแรงมาก บนบาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุมงคลจะนำโชคดีมาให้ เลขเด่นคือ เก้า สอง หก ช่วงปังคือ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ดวงโชคลาภคือพลังบางเบาที่มาเป็นคลื่น บางวันขึ้น บางวันลง สิ่งสำคัญคือใจที่นิ่ง และเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง ขอให้ทุกคนรับโชคดีและพลังบวก และขอให้ตัวเลขที่คุณหยิบ
กดติดตามกดไลค์ กดแชร์
เป็นเลขที่ใช่สำหรับคุณค่ะ
คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ